ตัวแนวเป็นไงฮะระบบไฟผมเขียนเองวิศวกรฮะวิศวกรรมกรนะเฉดสีเพี้ยนๆกันแล้วให้กูมาใส่ยังไงวะ ในในความเป็นสามร้อยกะหลาดคือมันไม่ได้ luxury มันเป็นแบบอารมณ์แบบชีวิตอยู่ในโรงรถมีตังค์ก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีครับ ร้านใหญ่ขนาดนี้มีแค่นี้เองกระจอกชิบหาย ตอนนี้กำลังวางแผนเรื่องระบบไฟกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไทยวัสดุนะฮะช่างสนนะครับที่ขี้โม้ขี้โม้หน่อยนะครับ ผู้รับเหมาเองครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องระบบไฟกันจริงๆแล้วผมจะมีไฟซ้อนไฟซ้อนของไฟอีกทีหนึ่งคือเยอะมากอ่ะ คือตอบสนองของตัวเองนะครับแต่เรามีไว้ไม่เปิดนะเพราะว่าค่าไฟจ่ายไม่ไหวตั้งแต่โควิดมาค่าไฟขยับขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่มิเตอร์หรือเป็นที่อะไรนะฮะ ผมก็ไม่รู้ก็เลยเอกก็เลยจะถาม เริ่มทะเลาะกันแล้วครับโอ้โหยังไม่ทันซื้อยังไม่ทันเริ่มก็มั่วแล้วฮะ นี่เป็นการเขียนแบบแบบมีวิศวกรครับเป็นคนคิดคำนวณมาทั้งหมด ตัวแนว ตัวแนวเป็นไงฮะระบบไฟผมเขียนเองวิศวกรฮะวิศวกรรมกรนะ ตอนนี้นะฮะมีปัญหาครับตอนนี้เราไปซื้อกระเบื้อง เลือกลายไว้เรียบร้อยแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคือยังไงนะช่างสน
สีไม่ตรงกัน
สีไม่ตรงกันมีแบบเดียวกันเลยแต่แม่งมีแบบว่าอย่างละห้าสิบตารางเมตร
เสร็จเฉดสีเพี้ยนกัน
เฉดสีเพี้ยนๆกันแล้วให้กูมาใส่ยังไงวะ ก็วันนี้มาเลือกกระเบื้องใหม่ครับ ไม่รู้ว่าจะมีพอไหมเพราะว่าผมใช้ประมาณสักโซนด้านหน้าเนี่ยสองร้อยสิบตารางเมตรโซนด้านหลังเนี่ยอีกประมาณสักน่าจะมีประมาณสักสองร้อย สามร้อยตารางเมตรเหมือนกันแต่ตอนนี้เราทำข้างหน้าก่อนเพราะข้างหลังเรามีปัญหานิดนึง เรื่องสถานที่ที่เราจะไปเช่าเพิ่มเพื่อทำที่ล้างรถเนี่ยเขาเซโนมา เราก็เลยเบรกทำข้างหน้าก่อนเดี๋ยว รอดูด้านหน้าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวรอชมว่านี่จะได้กระเบื้องไหมอย่างที่คิดหรือเปล่าบางที ไปดูลายที่อยากได้แต่มีจำนวนไม่พอกับที่เราอยากจะซื้อมาใส่นะครับก็ต้องไปหาทางแก้กันวันนี้ก็เลยมาเลือกด้วยตัวเองครับที่ไทยวัสดุครับ ตอนแรกผมเลือกอันนี้ อันนี้ครับ แล้วมีปัญหาคือที่ผมชอบนี่เพราะมันมี texture เหมือนไม้จริงๆลูบไปแล้วเป็นคลื่นๆแล้วก็เป็นร่องๆด้านเพราะเวลาเข้าไปเนี่ยรถมันก็จะไม่ลื่นเพราะส่วนใหญ่กระเบื้องเงาๆอ่ะรถจะลื่นนะฮะอันนี้ก็จะไม่ลื่นสำหรับคนที่ดูอยู่นะฮะถ้าคุณทำโรงจอดรถในส่วนตัวผมผมมองว่ากระเบื้องด้านอ่ะดีที่สุด กระเบื้องเงาจอดสวยครับแต่เวลาเลื่อนมันเอียดๆแล้วก็ลื่นนะครับเวลาขึ้นลำบากก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน โคตรชอบเลยอันเนี้ย เพราะอะไรว่ามันเป็นสีดำแล้วมี texture texture ตัวเนี้ยมันจะด้านๆเนี่ยด้านๆกะเนี้ยมันลื่น จริงๆส่วนตัวชอบแบบแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ครับแบบสีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แต่อารมณ์ที่เราต้องการคือเราทำเป็นแบบ กาลาด ญี่ปุ่น คือถ้าไปทำเงาเงาอย่างนี้มันก็จะแบบดู luxury เกินไป ในในความเป็นสามร้อยกาลาดคือมันไม่ได้ luxury มันเป็นแบบอารมณ์แบบชีวิตอยู่ในโรงรถเหมือนอยู่บ้านอยู่แล้วมีความสุข ในส่วนของความสุขของเราก็จะเป็นเหมือนกับที่เก็บของเป็น boy toy เราก็เลยอยากได้เป็นอารมณ์ไม้ๆเหมือนห้องนอนห้องนั่งเล่นนะครับอันนี้สั่งได้ป่ะ ไม่ได้ หมดแล้ว คือก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีครับมีตังค์ก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะว่ากูมีน้อยถ้ามีเยอะน่าจะจะเลือกได้เยอะกว่านี้ สรุปกระเบื้องจะจบไหมเนี่ย ไทยวัสดุมีแค่นี้เหรอ
ใช่
นะฮะแล้วบอกว่าของเยอะโถเอ้ย เขาบอกว่ามึงมีตังค์วะ หลายๆคนใคร บอกว่ากระเบื้องซื้อง่ายเดินมาซื้อที่นี่ก็มีที่นู่นก็มีครับเนี่ย เรื่องมากี่ที่แล้ว ลายถูกใจราคาไม่ได้ ลายถูกใจราคาได้ มีไม่ถึง ลายถูกใจ สั่งก็ได้สั่งไม่ได้ต้องรอมาจากจีน ลายที่ไม่ถูกใจ เสือกมี <laughs> อ๋อโคตรเหนื่อยเลยเดี๋ยวรอดูกันต่อว่าเราจะได้กระเบื้องลายไหนครับ อะไรนะเมื่อกี้ที่นี่มีเท่าไหร่นะลายไม้อ่ะ
ร้อยหกสิบ
คือกระเบื้องอ่ะ
เออ
ร้านใหญ่ขนาดนี้มีแค่นี้เองกระจอกชิบหายกูเนี่ยเขามีอันที่แพงอะไม่ซื้อไอ้สัตว์ซื้อได้แต่ของถูกของถูกมันก็เหลือน้อยนี่แหละไทยวัสดุเขาไม่ได้กระจอกนะกูเนี่ยกระจอกชิบหายซื้อของไม่ได้ดูที่คุณภาพนะดูป้ายราคาเป็นหลัก แล้วมาคูณแล้วเออเยี่ยไหวเอาก็เอาวะ ผมต้องบอกก่อนว่าการซื้อกระเบื้องนะครับจริงๆซื้อในแถวในกรุงเทพหรือแอเรียปริมณฑลก็ได้ครับ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องอย่างหนึ่งครับ ผู้รับเหมาเนี่ยเรา เหมือนว่าเราซื้อของเองแล้วผู้รับเหมาก็ทำโชว์รูมให้เราคิดค่าแรงค่าเหนื่อยนะฮะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวต้องไปซื้อไกลๆเขาวันหลังเขาจะได้บอกว่าเดี๋ยวให้เขาเหมาเลยเหมาทุกอย่างเลยมันจะได้มีส่วนต่างว่าซื้อไกลไง อันนี้เป็นเทคนิคของผู้รับเหมาที่ผมรู้จักนะคนอื่นผมไม่รู้เป็นยังไงแต่คนนี้เป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือเทคนิค นะฮะที่มันสอนกันไม่ได้มันเป็นเทคนิคแยบยลให้รู้สึกโอ้โหมันไกลอ่ะมึงอย่าไปเลย พอถึงเวลาเราจะซื้อปุ๊บแม่งสั่งอยู่แถวนี้แหละบางบอน
ใกล้ๆก็ไม่ซื้ออะ
เออ
ที่ถูกๆก็ใกล้ๆก็ไม่ซื้อไม่ถูกใจอย่างนั้นน่ะ
ไม่มันไม่ไม่ไม่ได้ถูกใจนะจริงๆอ่ะใกล้ก็มีถูกใจยังมีเลยแต่มันไม่ถูกตังค์ ซื้อใกล้ๆซื้อได้ครับแต่เวลามาซื้อกับพวกเราก็ต้องทำแพงหน่อยว่าให้ดูไกลหน่อยมันจะได้มีค่าใช้จ่ายครับ หลายๆคนนะสงสัยว่าผมเดินมากับลุงโทนี่นะ ได้ฮีได้ฮีไม่ขายบุหรี่บุหรี่อัดแล้วครับ มาทำก่อสร้างแล้วครับ
ใช่ครับใช่
โอ้ยเบื่อชิบหายเลยกูไปมากี่ร้านแล้วเนี่ยกระเบื้องเนี่ยบอกมีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบอ่ะจ่ายตังค์เลยก็ได้เพราะว่าผู้รับเหมารับตังค์กูไปแล้วอยากจะจ่ายให้จบนะเพราะจะได้ปูกระเบื้องจะได้ทำมาหาแดกต่อแล้วไม่มี ไปกี่ร้านแล้วไม่รู้เชื่อป่ะว่าผู้รับเหมาเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยไปเตรียมไว้ให้มันดูยากเชื่อป่ะ ลุงโทนี่เนี่ยลุงโทนี่หน้าฮีเนี่ยลุงโทนี่หน้าฮีเนี่ย โคตรเซ็งเลยต้องไปหาดูกระเบื้องอีกแล้วครับ วันๆไม่ต้องทำอะไรครับวันๆหาแต่กระเบื้องครับ ปวดหัว